สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Potion Punch กันนะฮะ ก็พอดีไปเจอภาค 2 มา ผมก็โหลดภาค 2 มาแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยเล่นภาค 1 ก็เลยลองโหลดภาค 1 มาเล่นก่อนนะครับ มา play กันเลย Potion Punch เกมอารมณ์ประมาณทำเครื่องดื่มเหมือนเกมแฮมเบอร์เกอร์ที่ผมเคยเล่นในคลิปก่อนๆเลยนะครับ คล้ายๆกันเลย เป็นการเสิร์ฟมีย่างเจ้าจักกิมด้วย พูดว่าอะไรนะ <laughs> นะเสรอแล้วก็เสิร์ฟครับ
Mhm.
อือฮือ อือฮือเขาบอกอือฮือนะครับ โอ้ เสียงเขาน่ารักมาก อือฮือ เราก็ย่างจักกิมไว้นะฮะ อันนี้เรามีพญางูเห่านะครับ วางไว้บนแก้วด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันไม่ธรรมดานะครับ เครื่องดื่มร้านเรานี่ สุดไปเลยนะครับ ก็สำหรับด้านบนก็เป็นสตุ้งสตังแล้วก็เวลาแล้วก็จำนวนลูกค้านะครับ ในการแยกกัน
Salah.
มือไปโดนนะครับ กดผิด <laughs> อือหือแต่สำหรับภาคหนึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ น่าสนใจไม่น้อยเลย เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่เรียกความเพลิดเพลินจากพ่อบ้านเล่นเกมได้เลยนะครับ เล่นง่าย อันนี้ก็ในด่านแรกๆก็อาจจะแลดูง่ายนะครับ หลังๆมันก็จะมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายมหาศาลอย่างแน่นอนนะครับผม นี่ผมดูจากแมปจากอะไรแล้วมันน่าจะเป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้ยาวๆเลยดูครับ ดูนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 เมืองนะครับตอนนี้ และแถมยังมีภาคที่2เปิดมาให้เล่นกันแล้วนะครับ แต่ผมขอลองเล่นภาคที่1ก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามันเป็นประมาณนี้นะ ตัวเกมอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการอัพ skill ในการทำน้ำบ้างให้มันไวบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ดูกัน นี่จักกิมก็คือจิ้งจกนะครับ นี่น่าจะเป็นต๊กโตนะครับเหมือนตุ๊กแกเลย Snake Swisher คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ Swisher เตาโต๊ะอะไรก็อัพกันได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็มีแค่700กว่าเหรียญนะครับ ยังไม่อัพแล้วกันนะ มาอีกสักหนึ่งตานะครับ มีอะไรอีก มีอัปเกรดด้านขวาล่าง มีจัดอันดับนะฮะ อันนี้ก็เป็นนี่รับรางวัลประจำวัน พอยังรับไม่ได้นะครับ ภาพกราฟิกดูดีเหมือนกันนะ ไปเล่นกันต่อครับ สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกมเช่นเคยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยจะได้ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดกันให้มันวุ่นวายใจนะครับผม มีการผสมสูตรใหม่นะครับ เป็นสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ มีการผสมแม่สีกันเลย นะฮะ สองสีกันเลยนะครับ โอ้โห มีการ refill น้ำด้วยครับ เล่นนานๆจำไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> มีสีส้มอีกอันหนึ่งนะครับ แดงกับเหลืองผสมกัน
Mhm.
ไปนี่ฮะ
Mhm. Mhm. Mm-mm.
เฮ้ย กดผิด ผิดครับผิด
Alpha.
ผิดครับผิด โอ้ดีนะมีคนนี้มา ขอโทษนะครับ อย่าเพิ่งโกรธสิครับ อย่าเพิ่งโกรธ ใจร้อนนะครับ ก็มีการต้องเติมน้ำเติมของด้วยนะครับ จะใช้เหรียญกันเยอะเหมือนกันเนี่ย ก็ได้ฝึกสมาธิ ฝึก สายตากันด้วยนะครับเกมนี้ เพลินๆเลย เดี๋ยวขอเล่นอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ วันที่7 รีฟิลสีแดง ได้แล้วครับ น้ำบลูเบอร์รี่ น้ำบลูเบอร์รี่นะฮะ อ้าว บางทีก็ต้องรอนะครับ เราไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะรับประทานอะไรบ้าง เอาไป โอ้โห โต๊ะโต เอ้า กินสีเหลืองเฉย <laughs> กินสีเหลืองเฉย ได้แล้วครับ น้ำเลมอนนะฮะ เอาไปเลย ตุ๊กแกทอดกรอบ มันวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ฮะ มัน
Mhm.
เอาไปเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่แบบ หาเกมอะไรเล่นเพลินๆ หรือว่าเกมที่แบบไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากครับ เล่นฆ่าเวลาเล่นเอาสนุกสนานนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ